สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพารา วันนี้ช่อง JURAPORN LET'S GO จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร มาอัปเดตล่าสุด ราคายางพารากลางวันนี้ เปิดตลาดราคากลาง ยางพารา ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับราคายางแต่ละชนิดเป็นดังนี้นะคะ ยางแผ่นดิบ วันนี้เปิดที่ราคา ห้าสิบสามบาท สิบห้า สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับตัวขึ้น สามสิบเก้า สตางค์นะคะ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม วันนี้เปิดที่ราคา ห้าสิบสี่บาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับตัวขึ้น สี่สิบแปด สตางค์ค่ะ น้ำยางสดณโรงงาน วันนี้เปิดที่ราคา ห้าสิบสองบาท สิบ สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับตัวขึ้น สิบ สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เปิดที่ราคา สี่สิบห้าบาท สี่สิบสาม สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ราคาปรับตัวขึ้น สิบสาม สตางค์ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทไทยในวันนี้ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ เท่ากับ สามสิบสี่จุดเก้าสี่ศูนย์ บาท ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่น้องชาวสวนยางอยู่พื้นที่ไหน ราคาเท่าไหร่ แจ้งมาอัปเดต แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะคะ มาดูราคายางของแต่ละโรงงานกันค่ะ ของกยท สำนักงานตลาดกลาง ยางพาราจังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดณโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิโลกรัมละ ห้าสิบสองบาท สิบ สตางค์ค่ะ ของกยท ประกาศราคากลางเปิดตลาด ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบสามบาท สิบห้า สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม ไม่อัดก้อน ราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ สี่สิบห้าบาท สี่สิบสาม สตางค์นะคะ โรงงานกวางเขินรับเบอร์ แม่น้ำโขงจำกัด ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาเศษยางวันนี้สดอยู่ที่ สี่สิบสามบาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ โรงงานไทยหัวยางพารา สาขาบึงกาฬ ราคายางประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาเปิดอยู่ที่ สี่สิบสาม บาทนะคะ เรามาดูราคายางของโรงงานวงบัณฑิตกันนะคะ เริ่มจากสาขาชุมพร ราคายางเครปวันนี้เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบห้าบาท เก้าสิบ สตางค์ ยางแผ่นศูนย์สี่ เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบสามบาท เก้าสิบ สตางค์ ยางแผ่นศูนย์หนึ่ง เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบสามบาท เก้าสิบ สตางค์ ราคาเศษยางวันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบห้าบาท สี่สิบ สตางค์ ยางแผ่นหนาศูนย์สอง เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบเอ็ดบาท เก้าสิบ สตางค์ ยางคัตติ้ง วันนี้เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบบาท เก้าสิบ สตางค์ค่ะ ทางด้านสาขาพุนพิน ราคายางเครปวันนี้เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบหกบาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาเศษยางวันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบหก บาท ยางแผ่นหนาศูนย์สอง เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบสอง บาท ยางคัตติ้ง เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางแผ่นบางหนึ่งสี่ เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบสอง บาทนะคะ ทางด้านสาขาอุดร ราคายางเครปวันนี้ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบหก บาท ราคาเศษยาง เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางแผ่นหนา ศูนย์สอง เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบสอง บาท ยางคัตติ้ง เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางแผ่นบาง หนึ่งสี่ เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบสอง บาทนะคะ ทางด้านสาขาขุนทะเล ราคายางเครปวันนี้ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางแผ่น ศูนย์สี่ เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางรมควัน เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางแผ่น ศูนย์หนึ่ง เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาเศษยางวันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบหก บาท ยางแผ่นหนา ศูนย์สอง เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางคัตติ้ง เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางแผ่นบาง หนึ่งสี่ เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JURAPORN Let's Go ด้วยนะคะ